สาวปราง กัญญ์ณรัณยืนยันความสัมพันธ์กับโต้ง ทูพีค่ะ ต้องบอกว่าปรางและโต้งจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ ปิดฉากรัก สิบ ปี เหลือสถานะความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แม้ว่าฝ่ายชายจะเพิ่งคุกเข่าแต่งงานกันไปค่ะ แต่เหตุผลตัดสินใจ เป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันแล้ว ล่าสุดนี้ค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เผยบทสัมภาษณ์ของปรางที่ออกมายอมรับว่าตอนนี้กลับมาคุยกันกับอดีตแฟนหนุ่มแล้ว แต่ในสถานะเพื่อนเพียงเท่านั้นเลย ยังคงเว้นระยะห่างของกัน เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ตัวเอง ไม่มีรีเทิร์นรอบสาม เป็นเพื่อนกันค่ะ หนูมองยังไงว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่มันแบบว่าเรารักษาความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อน ยังให้กำลังใจปรึกษาเรื่องงานกันได้อยู่ หนูก็คาดหวังว่าจะให้มันเกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ก็ดีใจค่ะ มันเป็นกำลังใจที่ให้เขาด้วย หมายความว่าในการใช้ชีวิตต่อๆไปของเขา ผลงานต่างๆของเขาด้วย ก็ขอบคุณเช่นเดียวกัน เพราะทุกวันนี้เนี่ยยังไปปรึกษาเรื่องงานอะไรเขาอยู่ ก็ยอมรับจริงๆว่าต้องปรึกษาแล้วก็ปรับตัวกัน ในเรื่องความสัมพันธ์ต้องให้ระยะห่างกัน หมายความว่าเพื่อจะให้แต่ละคนได้ move on ได้ใช้ชีวิตกันไป แฟนๆเองก็ลุ้นให้ทั้งคู่กลับมารอบสาม แต่น่าเสียดายปรางตอบชัดค่ะว่าไม่มีโอกาสแต่คุยกันในฐานะเพื่อนเท่านั้น แล้วเว้นระยะห่างให้แต่ละคนได้ move on ในการใช้ชีวิตต่อ ซึ่งก่อนหน้าเองก็ทำเอาหลายคนจับตาสำหรับโต้งนะคะที่ move on จากรักเก่าได้ เห็นลงคลิปสาวคนใหม่ในสตอรี่ หลังโต้งโพสต์ภาพผ่าน อินสตาแกรม ในคลิปถ่ายติดภาพเป็นภาพผู้หญิงผมยาว แถมใส่เสื้อตัวเดียวกันจนหลายคนสงสัยว่านี่กำลังจะปลูกต้นรักใหม่หรือไม่ โต้งก็ตอบความสัมพันธ์ว่าสาวคนดังผมเห็นแล้ว จริงๆเนี่ยเป็นเพื่อนผมครับ ไปดูงานอาร์ตกันแล้วเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ พอดีมีฮูดดี้อยู่ในรถพอดี ก็เลยใส่ไป ตอนนี้เป็นเรื่องฮา เสื้อตัวนี้เนี่ยห้ามใครใส่แล้วนะ เอาไปซักแล้วไปขายต่อก็เป็นเพื่อนกันครับ เรียกได้ว่างานนี้เป็นการยืนยันแล้วว่ายังโสดนั่นเองล่ะค่ะ